เติมรอยยิ้มให้กันด้วยเสื้อ I'm Noob Christmas มีวางจำหน่ายแล้วที่ร้าน Wipe On เท่านั้นที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ จริงๆแล้วผมมีความลับที่ยังไม่ได้บอกทุกคนไปนะครับ ผมซื้อเกาะที่นี่เอาไว้ครับแล้วผมก็สร้างบ้านบนเกาะแห่งนี้นี่คือเกาะของผมครับผมเก็บตังมาเพื่อมาซื้อเกาะนี้พร้อมกับน้องหมาหนึ่งตัว <laughs> เกาะของผมเองครับผมขยะเต็มมากเลย วันนี้ผมจะมาล้างเกาะ เราทำงานมาทั้งชีวิตนี่คือสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมาตลอดโอ้น้ำทะเลไม่ได้เล่นนานมาก ร้อนก็ร้อนแต่ไม่เป็นไรครับผมแค่ได้โดนน้ำแช่น้ำทะเล สบายเหลือเกินเอาล่ะเจ้าบูบู นี่คือน้องหมาของผมนะที่ผมพามาด้วยผมกะว่าจะตั้งถิ่นฐานตั้งรกรากตั้งบ้านอยู่ที่นี่ไม่ออกไปไหนเลยครับเพราะว่าซื้อเป็นเกาะของผมแล้วคือจริงๆเป็นเกาะที่เขาประกาศขายนะครับเกาะนู้นก็ขายก่อนอื่นนะครับเราต้อง ดูในกระเป๋าก่อนกระเป๋ามีถังขยะอยู่แล้วก็กระเป๋านะฮะกด Q เป็นการ อ๋อวางถังขยะเหรอ อ๋อวางถังขยะอ๋อจะได้เก็บใกล้ๆใช่ไหมบูบูเดินดีๆหน่อยบูบูแล้วก็มีไฟฉาย ซึ่งมันจะมีตอนกลางคืนด้วยเหรอ ไม่รู้แล้วก็มี ที่คีบนะครับคีบบูบูได้ไหมอ๋อเล่นกับบูบูได้ สวัสดีบูบูเป็นไงนี่คือเกาะของเรานี่คือบ้านของเรานะบูบูนะเราจะอยู่ด้วยกันที่นี่ตลอดไปนะบูบูนะโอเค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  <laughs> โอเคบูบูไม่ต้องไปไหนแล้วไม่ต้องกินอะไรแล้วเพราะว่ามีของกินเลยมีแต่ขยะ เกาะอื่นก็ขายกัน10 ล้านเกาะนี้ก็ขาย 30,000นะครับเขาบอกว่าทิ้งขยะให้ด้วยผมก็เลยรีบซื้อมาผ่อนเดือนละพัน ต้องคีบขยะไปทิ้งหลังจากที่ผมเลิกอาชีพเก็บใบไม้นะครับซื้ออุปกรณ์ในการเก็บใบไม้ผมโละทิ้งขายหมดทุกอย่างเลย อุปกรณ์เก็บใบไม้ที่เคยซื้อไว้ที่เคยสะสมไว้ผมทิ้งไปหมดเลยฮะ เพื่อมาซื้อเกาะแห่งนี้ ได้ 30,000 พอดีก็เลยซื้อเกาะได้ แล้วก็มาอยู่ที่เกาะแห่งนี้แทน เป็นเกาะที่มีแต่ขยะถึงแม้ว่าจะมีแต่ขยะก็จริงแต่ว่า มันมีพื้นที่มันมีทะเลมันมีบ้าน ให้เรียบร้อยดูฮะมีเจ้าวินสันด้วยใช่ไหม มีเตียงนอนให้พร้อมมีทุกอย่างครับผม ใครจะไม่ซื้อบ้างบ้านหลังนี้ สบายมากตอนกลางคืนนอนฟังเสียงทะเลฮะเสียงคลื่น โอ้โหเพราะมาก <sighs> นี่คือความฝันทั้งชีวิตที่ผมฝันเอาไว้และแล้วผมก็ได้มันมาผมจะรักษามันไว้อย่างดี ก่อนอื่นก็ต้องทำให้บ้านน่าอยู่ก่อนใช่ไหมบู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 ช่วยหน่อยก็ได้นะบูบู คือวันนี้จะกินอะไรผมก็ยังไม่รู้นะครับแต่ว่าขอแค่ได้มาอยู่ผมก็สบายใจแล้ว นี่คือถังขยะที่ต้องเก็บ เองคนเดียวไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าอยู่คนเดียว ชีวิตแบบอยู่แบบสันโดษ เต็มเหรอ ถังขยะเต็มแล้วทำยังไง หยิบได้ไหม มีร้านค้าด้วย What อ๋อ มาขายที่นี่ sell 95 บาท มีคนรับซื้อพอดีเลยฮะ อ๋อ เอามาอัปเกรด Energy อัปเกรดความจุถัง มันก็คล้ายๆกับการที่ผมต้องไปเก็บใบไม้ แต่ว่าที่นี่คือบ้านของผมครับผม ผมเก็บที่บ้านของผมเอง ผมไม่ นี่อะไรเนี่ย เทปเหรอ ไม่ฟัง ไม่ฟัง เดี๋ยวเพลงมาทำไมยังเต็มอีกอะกด sell ไว้แล้วนะเมื่อกี้ หรือว่ามันอยู่ไกลเกิน มันต้องอยู่ใกล้ๆใช่ไหม ทำไม อ๋อ Energy หมด ไม่มีแรงเก็บ โอ้โห อ่ะ5 บาทนะครับ พิซซ่า1ชิ้น เพื่อเป็นการเติม Energy โอเค อันนี้เก็บได้ใช่ไหมตกลง อ๋อ ฟัง ไม่ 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 no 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 วางไป วางไป เฮ้ยไม่ฟังเพลง ไม่ฟังเพลง เราปิดเพลงไปแล้ว เราจะฟังเพลงทำไม ผมกินพิซซ่าเพื่อเติม Energy แล้วก็มาเก็บที่นี่เพื่อบูบูไปนั่งก่อนไปบูบูไป บูบูไปเล่นกับปลาก่อนก็ได้ไปเล่นกับปลากับปูก่อนก็ได้บูบู นะเดี๋ยวไปเล่นด้วยขอเวลาเก็บก่อนนิดนึงนะบ้านเราจะได้น่าอยู่ จะได้สะอาด ขยะเต็มไปหมดมีแต่ขวดน้ำแสดงว่าเจ้าของเก่าเนี่ยน่าจะจัดปาร์ตี้ที่นี่บ่อย มีแต่ขยะขวดน้ำอะไรเต็มไปหมดเลย ไม่มีขยะธรรมชาติเลยฮะโอเค sell ไป ครับผมแล้วก็ Energy เราสามารถอัปเกรด Energy เพิ่มได้ 100 ครับผม ขวามือมันมีอะไรนะ เป็นภูเขาไฟเหรอ ภูเขาไฟเรือดำน้ำ ปูคลื่น ดวงอาทิตย์แล้วก็บ้าน มันคืออะไร อาจจะเป็นแค่การสื่อความหมายของธรรมชาติ ใช่ไหม เป็นแบบเรื่องปกติธรรมดาของการอยู่เกาะ เราจะเจอกับภูเขาไฟ เจอปู เจอปลา เจอบ้าน เจอคลื่น อาจจะมีคลื่นสึนามิมา เราจะหลบได้ไหมตรงนี้ ถ้าคลื่นมาอาจจะต้องไปอยู่ตรงนู้น ตรงนี้ไม่น่าจะไหว เต็มโอเค ก็ไปขายตรงนู้น แล้วใครอยู่บนเรือตรงนั้น ใครเป็นคนรับซื้อ ได้110โอเคครับผม กิน อ๋อ มันกินชิ้นใหญ่ขึ้นใช่ไหม Energy มันจะได้เต็ม มันต้องเป็น2ชิ้น มองโลกในแง่ดี มันเป็นการสอนปรัชญาการใช้ชีวิต คือเราเก็บขยะไปเนี่ย เราก็จะได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างในการเพิ่มทักษะ ในการอยู่ตัวคนเดียว เราเพิ่มไปเมื่อกี้เนี่ยคือพิซซ่า1ชิ้นมันไม่อิ่ม พลังไม่เต็ม การที่จะทำให้มันเต็มได้มันก็ต้อง2ชิ้น ใช่ไหม มันต้องกิน2ชิ้นเพื่อที่จะเติมพลังให้เต็มช่อง มีอย่างอื่นไหมที่แบบช่วยในการเก็บได้ดีกว่านี้ เก็บทีละชิ้นมันก็ไม่ไหวนะ มันเยอะมาก โอ้โห เห็นแล้วก็ท้อใจ ทำไมไม่เอาอุปกรณ์มา อ๋อ ขวดแก้วมีราคามากขึ้นใช่ไหมเนี่ย ใช่ มันเป็นขวดที่รีไซเคิลได้ ค่อนข้างดี โอเค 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 เต็ม เต็ม เต็มครับผม โอเค เริ่มมืดแล้ว เริ่มเย็นแล้ว เริ่มเย็นแล้ว แดดเริ่มเปลี่ยนทางแล้ว อ๋อ ถังขยะ2ใบ อ๋อ โอเค แทนที่จะเพิ่มความจุ เราซื้ออีกถังหนึ่งเลยดีกว่า รับมากขึ้นนะครับถ้าเกิดมีการแยกขยะจะได้รับมากขึ้น ว้าว อันนี้ก่อน นี่2ถัง ถังนี้คือจะเป็นขยะ พลาสติก พลาสติกลงมาในถังนี้ พลาสติกทั้งหมดมันก็ช้าลงนะเพราะเราต้องมานั่งเล็ง พลาสติกพลาสติก ส่วนอันนี้เป็นแก้ว อันนี้พลาสติก อันนี้แก้วอันนี้แก้ว มันมีเป็นเหล็กด้วยโอ้เริ่มมืดแล้วฮะ เริ่มมืดแล้วครับมันเริ่มมองไม่เห็น ไฟฉายไฟฉาย มันจะ game horror ไหมเนี่ยแก้วตรงนี้แก้วเยอะ ระวังบาดขานะบูบู เดินดีๆ188 บาทผมว่าเราเพิ่ม energy ก่อน โอเค เริ่มมืดจริงๆแล้วฮะมีอะไรกินไหมตรงนู้น ไปดูด้านหลังหน่อย โอเคนั่งพักหน่อยได้ไหม โอ้ โอ้นั่งได้ด้วยบูบูมานี่แล้วบูบู บูเอ้ยบู บู บูเรียกไม่มานะเดี๋ยวโยนลงน้ำเลย นี่อะไรเนี่ย เตา อ๋อต้องใช้ที่ตัด ที่ตัดนี่ที่ตัด ได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ต้องเป็นครีมฮะ เตามันติดอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะโอ้เจ้าของเก่าทำไมทำอย่างนี้เนี่ยผมไม่แยกแล้วขยะช้าเก็บไปเถอะ เก็บไป เสียเวลา โอ้มีปลาด้วย มันไม่น่าจะแยกได้แล้วมันเยอะมาก เศษอาหาร เหล็กโลหะ แก้วพลาสติกเต็มไปหมด เต็มทุกอย่างเต็มไปหมด อ๋อ แล้วไปยืนที่อื่นได้ไหมเนี่ยบู้โอ้โหเก่า <laughs> เห็นน้องหมาแล้วใจอ่อนโอเคโอเคไป นะรักแก ไม่ต้องห่วงคนทำงานอยู่ บ้านเราจะได้สะอาดไงผู้ เป็นที่ตักใช่ไหมเนี่ยเหมือนที่ตักเลยมีล้อ300โอเค สารเคมีอันตรายมากเลยเนี่ยทิ้งมั่วไปหมด ทะเลก็ทะเลเหอะมันลงมาในทะเลมันก็เน่าอีกอ่ะ มันเป็นเศษขยะอยู่ทะเล อย่างเต่าเมื่อกี้เห็นไหมติดอย่างนั้นเราจะทำยังไงเขาก็แกะเองไม่ได้เป็นงานที่เหนื่อยแต่ว่ามันเป็นบ้านเรานะฮะเรา เกี่ยงไม่ได้เลยคือมันเป็นความสุข ที่เราจะได้รับจากการทำงานนี้ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ได้มา100 กว่าบาทนี่เลย sifter cipher โอ้มีอันนี้ด้วยมีปุ๋ยด้วยมีเรดาร์ด้วยอะไรเนี่ยเต็มไปหมดอัปเกรดได้ด้วยฮะอันนี้ ไหนมาใช้ดูก่อน อ๋อจริงด้วยที่ตัก โอ้ต้องปรับมุมจอให้มันตรงกัน แต่เขาท่าอยู่ ว้าวบูบูเห็นไหมบูเอ้ยนวัตกรรม ตอนเก็บใบไม้ทำไมไม่ง่ายขนาดนี้ เก็บใบไม้ต้องเก็บทีละอันเก็บทีละอันไปเรื่อยๆบูอย่าขวางสิบูโอ้เป็นรอยด้วยบนพื้น What เต็ม Energy หมด Game of the Year เลยฮะ Game of the Year เลยมีรอยที่ทรายอย่างนี้ of the Year เลย ปุ๋ยไปปลูกอะไร เรามาตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ กด F แล้วก็เขย่า อ๋อ เอ้ยอ๋อลากอย่างนี้เหรอ อ๋อโอเคแยกได้โอ้ ว้าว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  โอ้โห มันง่ายขึ้นเยอะเลยเอ้ยเมื่อกี้ล้อเหมือนล้อจะหลุด <laughs> บู้อย่าขวางนี่ไม่ได้บู้ โอเค ไปกินก่อนโอ้แดดบทจะมาก็มาเป็นทีละซีกทีละซีก อือฮึ คือมันโหลดไม่ไหวนี่คือน่าจะเป็นเพราะว่า อาจจะต้องอัปเกรดการ์ดจอแล้วไหม <laughs> รุ่นดึกดำบรรพ์มากการ์ดจอผมเก็บตรงนี้ก่อนเก็บตรงนี้ก่อน โอ้มันกิน energy เยอะมากที่ลากเนี่ย อ๋อเต็มอ๋อเต็ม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  เขย่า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  โอเค นี่ ต้องเก็บทีละอันใช่ไหมทีละอันทีละอัน ได้126โอ้น้อยมาก ได้น้อยมากๆเก็บทีละชิ้นง่ายกว่าฮะ ปลาเน่าบู้กินไหมปลา มีปลาอยู่แถวนี้บู้ กินไหม มันก็กินได้นะ คือเราจะกินด้วยไงเพราะเริ่มหิวแล้ว เอาอีกแล้วบู <laughs> ไปเดินที่อื่นได้ไหมเนี่ยบู้มาไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเขามาเก็บต่อเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ